สวัสดีครับท่านผู้ชม <laughs> ขอโทษที่หายไปประมาณสิบสองวันที่แล้วนะครับ กูแม่งไปนอนมาไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยแม่งไม่มีเวลาถ่ายคลิปเลย เออแล้วเราอยู่ในแมปไหนเนี่ย ใช่คุณก็จะถามเพราะว่าผมก็อ่านอังกฤษไม่ออกเหมือนกัน คือแบบเนี้ยตอนแรกผมว่าจะไม่เล่นแล้วแต่กูเจอใน TikTok เต็มเลย แล้วคุณรู้ไหมผมกดเข้ามาหน้า Roblox ตามที่เขาบอกชื่อมาใช่ปะไอ้เหี้ย เชี่ยแบบคิดดูดิไอสัตว์คนเล่นแสนสามไอ้เหี้ย กูเลยลองเข้ามาเล่นสักแบบสักแป๊บหนึ่งอะ ก็ไปแป๊บหนึ่งก็ประมาณสองชั่วโมงได้อะสนุกโคตรเลย ก็มันก็นัวดีนะตามตรงมันมันมันไม่ได้นัวดีธรรมดามันโคตรนัวเลย ซึ่งวันนี้เราจะมาทำอะไร กูก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วกูเข้ามาทำเหี้ยอะไรเนี่ยโอเคช่างแม่งปิดคลิปเหี้ย เหี้ยปัญญาอ่อนไอสัตว์มาเล่นกันดีกว่า ถ้าได้จำได้แบบนี้จะเป็นการแนวถ่ายไปเรื่อยๆใช่ปะเล่นเล่นฆ่าซอมบี้ไปเรื่อยๆซึ่งไม่เป็นไรผมเก่งผมจะเล่นคนเดียวคุณรอดูได้เลย คนเดียวเล่นแบบนี้เนาะได้โอเคได้ละ มาไปกันเอาชิบหายกูลืมเลือกโหมด โอ้โหไม่ยังค้างอยู่เลยเมื่อกี้เอ่อเมื่อกี้ก่อนที่จะเข้าคลิปผมไปสุ่มอะไรมานิดหน่อยแล้วผมก็ได้ปืนมา ไอ้เหี้ยเราเสียงก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวแม่งได้ยินได้ยินเสียงเอ่อเกมไม่ได้ยินเสียงกูเนี่ย โอเคน่าจะได้ละโอเคไปกัน เฮ้ยเจ้าแว็บเปิดมาโอ้เชี่ยซอมบี้บักหลายเลยกูใช่อ๋อ ไหนเสียงวะไอ้เหี้ยกูก็ลดเสียงก็ก็ว่าก็เยอะเอ้ยก็น้อยอยู่นะแต่ไม่มึงแต่จะมีเสียงเลย ไอ้เหี้ยแม่งเสียง โอเคเดี๋ยวผมจะใช้ปืนให้คุณดูนะโอ้จะวับโป้ง จะแว็บไปโดนอาจจะแว็บซอมบี้ค้างด้วยอาจจะแว็บ เฮ้ยซอมบี้ค้างเออทำไมเลือดกูออกได้เออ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 มึงจะกวนตีกูไปแล้วนะ เฮ้ยจะแว็บอาจจะแว็บอาจจะแว็บอาจจะแว็บโอ้โหมึงเปิดหมวกประดับแบตเตอรี่ต่อหน้าต่อตากูเลย โอเค ไม่เป็นไรแบบนี้เล่นสนุกดี ก็ผมก็จะพูดอีกทีนึงว่าขอโทษที่หายไปนะเพราะว่าผมเพิ่งถึงร้อย sub อ่าไปก็ไม่นานมากผมก็กำลังคิดอยู่ว่าจะเปิด คิว แอนด์ เอ นี่ไหมซึ่งโอ้กูไม่น่าจะเปิดหรอกไอ้เหี้ยแม่งรอพัน sub ก่อนอาจจะแว็บวิจิง เมื่อกี้เวอร์จิลใช่ไหมน่ะ เมื่อกี้ใช่เวอร์จิลปะ ไอ้เหี้ยแม่งแม่งฟันชุงชิงชุงชิงชุงชิงเลย อ่าผมไม่เคยใช้ปืนนะนะให้ก็ลองใช้หน่อยแล้วกัน ปืนแทนที่ไม่จะยิงไกลได้นะไอ้เหี้ยแม่งยิงใกล้เหมือนกันเลย เฮ้ยแต่แรงนะแรงนะตีหมูด้วยไอ้เหี้ยแต่ไม่เท่าดาบ แต่ไม่เท่าดาบนะดาบแรงกว่า เออมึงจะค้างนานขนาดไหน ผมดูจากท่าแล้วไม่น่าจะได้ตัดคลิปนี้วะไอ้แค่แบบเนี่ยพูดไปเรื่อยๆอ่ะเพราะว่าแบบนี้มันมันคือมันคือมันเรื่อยๆอ่ะโอ้เชี่ยตัวระเบิด วัวจะวับตุ้ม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 โอ้โหกูแหลกด้วยโอ้โหโอ้โห แม่งเมื่อกี้แหลกด้วยโอ้โห แม่งลืมเลือกโหมดไอ้แค่แม่งกลายเป็นโหมด normal โหมดง่ายสุดไอ้แค่ ผมว่าวันนี้ผมว่าจะมาเล่น hard ซะหน่อยโอ้ แต่กูไม่เงินเลือกแต่กูไม่เงินโอ้ยเหี้ยพี่จันอีก โอ้ยปักเซฟปักปักเซฟกระทะเหล็ก เออ เฮ้ย ล่อศัตรูมาแล้วก็ฟันซุงซิงซุงซิงซุงซิง วิชิง น่าแหละ คือเล่นแค่ map เดียวนะเพราะว่า map นี้กำลังดังกูจะก่อกระแส map ดังสักหน่อย ก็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 อย่าด่ากันนะกูต้องการก่อกระแส map ดังเอาตูตาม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 โอ้โหกูแหลกเลยโอ้โหโอ้โห เฮ้ยเคลียร์เคลียร์ไวจังวะ เปิดมาเจอซอมบี้ฟันก่อน อุ้ยเชี่ยดอกสุดท้ายสี่สิบหกเจ็ดด้วยโอ้โหไม่แต่ไม่หกเก้าว่า เอ้ยปักเซฟกระทะเหล็ก หยุดเลยมึงมา hitbox ใหญ่มึงมันน่ารำคาญสุดนี่ โอเค ถ้าได้จำได้ด่านมันเหมือนจะมีอยู่เท่าไหร่วะนึกก่อน น่าจะสามด่านใช่ปะถ้าจะจำได้อะน่าจะสามด่านโอ้ย โอ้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 ยไอ้เหี้ยแม่งกดชิปล็อกให้กูอีกเฮ้ยมึงไปไหน ตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้มไอ้เหี้ยแม่งปืนแต่ยิงระยะไกลกูยังงงอยู่เลยไอ้เหี้ย เปิดเปิดเปิดดิเฮ้ยเออไอ้เหี้ยแม่งแหลก คุณคุณรอดูนะเดี๋ยวผมจะไปตัดแบบเออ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  ก็กูต้องเช็คเน็ตด้วยหน่อยวะไอ้เหี้ยเน็ตไม่มีปัญหา อุ้ยชิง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  เออคุณจะถามเรื่องสัตว์เลี้ยงนะสัตว์เลี้ยงอ่ะจะเป็นตัวช่วยอะไรเราต่างๆซึ่งกูก็ไม่รู้หรอกกูแค่เอามาเก็บเลือดเฉยๆ
ตัวฉันเป็นไรอ่ะ
ใช่ผมไม่รู้หรอกโง่ไอ้เหี้ยกวาดอังกฤษไม่ออกกูโง่ไอ้เหี้ย
ได้เวลาออกแล้ว
ตาย ตาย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 กูนี่แหละตาย เฮ้ยบักเซฟตุ้ม แต่สี่ ไม่ดับเรือเทควิกเออผมยังไม่เคยใช้ตีปืนเลย เอ่อเมื่อเราต้องลงไปข้างล่างไงถ้าจำได้นะ นั่นไงนั่นไงผมขออนุญาตเปิดเช็คปิงไปเรื่อยๆนะเพราะว่ามันจะได้มั่นใจว่ามันจะไม่เกิดหาอะไรขึ้น ว่าจะแวบ ถ้าจำได้คือผมเคยดูสูตรหนึ่งวันนี้ TikTok อยู่ก็คือกระโดดมาตรงนี้เลยไปกดมาเลย เฮ้ยมันถูกระเบิดออกไป แล้วเราก็ต้องขึ้นมากันตรงนี้มันก็จะขึ้นมาไม่ได้เออ เออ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 เฮีย โอเคล่อมันมาใกล้ๆก่อนล่อให้มันมาเยอะผมอยากรู้ว่า ulti ภูมิยังไงเรากดใช้แม่งเลย เชี่ย เชี่ยหน้าอย่างเยเกอะ ตูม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  ใจที่ใช้คาตานะต่อดีกว่า เท่นะแต่คาตานะโตแต่คาตานะโจมตีดีกว่า กดใช้บัฟเลย นี่แหละนี่แหละนี่ นี่กูไม่รู้ช่วยอะไรหรอกกูไปอ่านทีหลัง เฮ้ยจะแวบเฮ้ยจะอ้าว เฮ้ยมาสินะ เฮ้ยเฮ้ยจะแวบเอ้ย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 จะแวบเอ้ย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 จะแวบเอ้ยเอ้ยเอ้ยจะแวบเอ้ยจะแวบจะจะแวบจะจะแวบจะแวบเฮียจะแวบเฮียอะไรมากมายวะไอ้สัตว์ ตาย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 โทรศัพท์มึงเนี่ยตายไม่ได้ไปซอมบี้ไม่ได้ตายหรอกมึงไม่ได้ตาย เฮ้ยเฮ้ยไปหนึ่งถอยก่อน ขอเวลานอก เฮ้ยซอมบี้กูขอเวลานอกซอมบี้มึงจะมาเหี้ยอะไรขนาดนั้นวะเฮ้ย เหี้ยกูขอเวลานอกแม่งไม่ให้กูเลยไอ้สัตว์ ที่พวกมึงให้เวลานอกเลย ไม่ ไม่ดีไม่ดีไม่ทำตัวมีมารยาทเลยพวกซอมบี้ตัวเนี้ย คนละสายขอเวลานอกแม่งไม่ขอแม่งไม่ให้เวลานอกกูโอ้โหอะไรของพวกนั้นวะ กูรำคาญไอ้เหี้ยนี่ว่ะ มึงกลับมาดิ สัตว์เหี้ยมึงน่ารำคาญสุดแล้วเอาตามตรง ไม่มีเออบอกว่าเรื่องมันมีเลือดเนี่ยว่ะ กูจะติดเรื่องไม่เนี้ยไม่มี มันมันมีเออมันมันมีเลือดกูจะติดเลี้ยงไม่กูก็ไม่แน่ใจ โอเคหนึ่งนาทีแล้วมันยังไม่ถึงพี่เป๊ะแต่มันก็หนึ่งนาทีแล้ว แป๊บกูถ่ายเกมนี่โคตรไวเลยนี่วะแล้วกูจะเอาเฮียอะไรแดกเฮ้ยถ้ากูถ่ายคลิปไป อุ้ยจะแวบ อุ้ยอุ้ยจะแวบอุ้ยจะแวบอ่าติกูใช้ได้อีกรอบนึงแล้วขอเปิดอันนี้ก่อนไอ้เหี้ยเปิดบัฟก่อน เปิดเปิดเปิดบัฟดิเฮ้ยเออไอ้เหี้ยเอออ่ะอ่ะโอ้โหเฮ้ยตาหนาเหี้ยอะไรบ้างวะน่ะ เออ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 รอมาก่อนรอให้มาเยอะๆก่อนเราจะใช้ ulti ให้มันคุ้มๆหน่อยเหี้ย ไอ้สัตว์กลางวงนี่แหละไอ้เหี้ย เหี้ยปลาเกย์กระบอกท่าทีนึงตอกมันไม่สนลูกใคร ฮ่า เอ้ยเชี่ย เหี้ยอะไรเหี้ยปานเกย์กระบวนท่าที่หนึ่งตอกผุดไปสนลูกใคร เอ้ย มันจะเยอะเกินไปละ อีกสามสิบกว่าวิไม่เป็นไรผมชนะได้อยู่แล้วมันเป็น normal เนี่ยความจริงเลือก hard ได้เหี้ยแต่ Nightmare กูสู้เขาไม่ได้หรอก Nightmare คนเดียว แล้วมันเหล็กด้วยนะ ขอโทษที่ต้องเปิดให้ดู ping นะเพราะว่าถ้าผมไม่ดู กูไม่รู้แน่เหี้ย ping กูเท่าไหร่แถมกูแหลก มหาศาล อ่ะ อ่ะ ไอ้ เฮ้ยกูแหลก กูแหลกเฮ้ยกูแหลก เฮ้ยกูแหลกไอ้เจ็ดไอ้เย็ดเป็ดโอ้โหบอสเป็นกลับมาอีก ไป ฆ่าลูกน้องก่อนโอ้ยบอสมันมันเดินนิ่งโอ้โอ้โอ้ยกระจอกเลยโอ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยกูยิงอันนี้ก็ได้มันตื่นมาไม่ติดอยู่แล้วเฮียบอสเฮียนี่เป็นปัญญาอ่อน เนี่ยโอ้โหสบายกูเลย อ่ะใช้ตีได้ ตูม หัวกระจอกโอ้ตัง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  ก่อนไปเก็บตังก่อนโอเคโอเคพี่ชายส่งผมกลับบ้านได้แล้วผมจะกลับบ้านไปหาเด็กผมเอาทำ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 ไมกูยังอยู่ตรงนี้เอาเอาเอาไอ้เหี้ยกูวาร์ปได้เฉย มึงเป็นใครเนี่ยทำไมทำทำทำไมเจ้าถึงหน้าตาเหมือนข้าล่ะ เป็นไปได้ยังไง เพราะเจ้าที่เราทำให้ข้าถึงมีปิงห้าพันน่ะ เออ จะเป็นใครกันแน่นะถึงได้หน้าตาเหมือนข้าเลย จะเป็นใครกันแน่นะ ปีศาจร้ายจะเป็นใครนะ โอ้หน้าตาก็หล่อเหมือนกันนะเราเนี่ย เจ้าปีศาจร้ายเจ้าเป็นใครนะทำไมเจ้าถึงหน้าตาเหมือนข้านะ หนึ่งล้าน กูมีตังค์ให้สัตว์ ไอ้เชี่ยหนึ่งล้านกูจะมีตังค์ให้มึงไหม เจ้าปีศาจร้ายเจ้าทำไมเจ้าถึงหน้าตาเหมือนข้าล่ะ อืมเอาเป็นว่าผมก็จะไม่มีเหี้ยอะไรไอ้เหรียญแล้วแหละผมก็คงจะมานั่งดูอะไรนิดหน่อยเฉยๆไม่มีอะไรจริงๆละอ่ะอันนี้พูดตรงมันไม่มีอะไรละ มันมันไม่มีอะไรจริงๆละอ่ะอันนี้ตอนเนี้ย อ่ะคุณก็ไม่มีอะไรมากแล้วแหละ เพราะคงจะไม่ได้ทำอะไรต่อมากกันแหละแล้วก็มานั่งดูสปินตัวเองนะ เนี่ยคาตานะ ดีสุดเลย กับตัวอกกัน ผมคงจะมานั่งเก็บเคียวละดูจากสภาพแล้วคงจะไม่มานั่งทำมันยืนละโอเคทุกคน ทุกคนคงจะรู้ใช่ไหมว่าผมจะปกติผมจะปิดคลิปเลยแต่ครั้งนี้ผมขอลองพูดเหมือนเอ่อเจลูเปอร์ช่องเงิน ฝากกด What เดี๋ยวเฮ้ย มึงไม่ควรเดี๋ยวมึงควรจะอยู่ในฟอสเคนไม่ใช่เหรอ โอ้ เฮียแม่งหนีวัดอีกวันมาแน่เลยโอเคผมจะพูดเหมือนเอ่ออันหนึ่งแหละฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งนะไอสัตว์เพราะถ้ากูลงคลิปไปแล้วพวกแล้วมึงกดติดตามแต่ไม่กดกระดิ่งไม่ก็ไม่แจ้งเตือนให้พวกมึงไอ้เย็ดแม่เอ้ย ไอ้เหี้ยคนไม่มาดูคลิปเลยสัตว์แม่งท้อไว้สัตว์ ไปไล่ไอ้เหี้ย